ครับ ผมก็มีพระรอดพิมพ์เล็กนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ หรือวัดบ้านแคนะครับ จังหวัดชัยนาทปี สองห้าสองหนึ่งครับ สภาพสวยเข้มขลังนะครับ สร้างน้อยหายากน่าบูชานะครับผม หลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามจังหวัดชัยนาทท่านเป็นพระที่เก่งนะครับ สร้างพระไว้ในช่วงกึ่งพุทธกาลไว้มากมายหลายพิมพ์นะฮะ พระเครื่องวัตถุมงคล สร้างปลุกเสก ไว้ดีในทุกๆด้านนะครับ นิยมเล่นหากันอย่างแพร่หลายนะครับ พระรอดพิมพ์นี้เป็นพิมพ์นิยมและมาตรฐานของหลวงพ่อกวยนะครับ หลวงพ่อกวยแกะพิมพ์เอง มีหลักฐานจากแม่พิมพ์นะครับ ที่เก็บรักษาไว้ที่พิพิธภัณฑ์วัด โฆสิตารามนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาลองส่องกล้องกันดูเลยนะครับ นี่นะครับเป็นเนื้อดำนะครับ เป็นหลวง พระรอดเนื้อดำพิมพ์เล็กนะครับผมนี่นะฮะ จำพิมพ์ไว้นะครับผมเพราะว่าสมัย นั้นนะครับมีโรงงานผลิต พระรอดนะครับ แล้วก็ ขายให้หลายๆวัดออกนะครับผม อย่างเช่นหลวงพ่อมุ้ยนะครับ เป็นต้นนะครับ ซึ่งพิมพ์จะใกล้เคียงกันคล้ายคลึงกันนะครับผม แต่อันนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามนะครับ ปีสองหนึ่งนะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากไว้นะครับแต่ผมจะเอารูปแปะไว้ข้างหลังนะครับ เป็นรูป บล็อกที่ใช้กดพิมพ์นะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ